โอเคครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนการใช้งานโปรแกรมจัดการทะเบียนวัสดุพัสดุนะครับของโรงเรียน นะครับ เป็นแบบ Full นะครับ มีสองเวอร์ชันมีสองรายการครับก็คือ มีสูงสุดได้ เจ็ดสิบ รายการ แล้วก็สูงสุดได้ ยี่สิบสี่ รายการนะครับ สามารถที่จะดูตามนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามี
เหมือนผู้กอง อันนี้มันมีวิธี
ครับผม นะครับ ก็จะมีสองเวอร์ชันนะครับให้เลือก นะครับ ก็จะเป็นตัว รายการที่น้อยกับรายการที่มากนะครับสองตัวนี้ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ต่อไปผมจะเริ่มนะครับ จะ มีการ ซื้อนะครับ วัสดุวัสดุออกมานะครับ ผมก็ทำการคัดลอกแล้วก็วางนะครับไฟล์เดิมนะครับ ตอนนี้อย่างเช่น ผมจะทำ เป็น วัสดุ ชอครับ สี่ทับหกหกอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะเข้าไปนะครับ ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็รอสักหน่อยเป็นไฟล์ Excel นะครับ ใช้งานง่ายอ่ามาแล้วนะครับ อย่างที่ถูกต้องนะครับ ตามลิขสิทธิ์ผมก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี ที่ผมจะเรียกให้ไป นะครับ เอ่อตรงนี้เป็นชื่อโรงเรียนครับ อันนี้ชอสี่ นะครับทับหกหก โอเคนะครับ มาแล้ว เอ่อสังกัดครับแล้วก็ชื่อร้านนะอย่างเช่นผมใช้ชื่อชื่อร้านอะไรอะ ชื่อร้าน T T T แล้วกันนะครับร้าน T T อ่าวันที่รับพัสดุนะครับวันที่รับพัสดุก็จะดูที่ใบ อ่าเบิก หรือใบที่รับพัสดุนะครับ ที่เขามาส่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็เขียนลงไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะครับ ผมก็จะให้คุณครูเนี่ยมาเบิกนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ เล่มเลขที่นะเขียนลงไปนะครับ เป็น เลขที่ หนึ่งนะครับ เลขที่ เลขที่สิบนะครับ เป็นประเภทอะไรนะครับ ผมบอกกางเกงนะครับ กางเกงนะครับวอร์ม กางเกงวอร์ม นะครับ กางเกงกีฬา กางเกงกีฬา นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของคนที่ รับพัสดุนะครับ ก็จะ ใส่ไปชื่อนะครับ แล้วก็เป็นเอกสารจ่ายนะครับ ว่าเขาจะให้เบิกเลขไหนนะครับ เราก็เขียนลงไป อย่างเช่นผมเบิกต่อเลยเป็นเลขที่ ยี่สิบแล้วกันยี่สิบนะครับ ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับสูงสุดหกคนครับที่เบิกได้นะครับตอนนี้ครับ โอเคเราติดตั้งหรือว่าเราใส่ข้อมูลหน้าแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น เดสบอร์ดนะครับภาพรวม ครับว่ามันเสร็จสิ้นหรือยังเราจ่ายออกไปเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ ต่อไปครับผมไปที่รายการพัสดุครับ หน้านี้เราสามารถที่จะนะครับ เอารายการพัสดุมาใส่เลยนะครับผมก็จะลบอันเก่าออกก่อน ปึ๊บอ่าลบออกตรงนี้ลำดับที่หนึ่งครับกางเกงกีฬาครับ กางเกง กีฬานะครับ อ่าหน่วยก็คือจำนวนนะครับจำนวนที่เรารับมาคือสี่สิบตัว นะครับในราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มันก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ ถ้ามีหลายรายการก็ ลงมานะครับประมาณนี้ จากนั้นนะครับไปที่หน้าของ บัญชีพัสดุครับหน้านี้แหละจะเป็นการจ่ายออกไปนะครับจ่ายออกไป เช่นเรามีหนึ่งรายการเนี่ยนะครับ เราก็จะทำแค่รายการเดียวตรงนี้นะครับกางเกงกีฬาเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ามีถ้าไม่มีรายการไหนนะครับรายการที่สองเนี่ยก็จะเป็นเลขศูนย์ไว้ก็คือไม่มีค่านะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นค่าเดิมที่ผมใส่ค้างไว้ ตรงสี อ่าสีอะไรครับสี เหลืองๆเนี่ยคือแก้ไขได้นะครับอย่างเช่น เลขตรงนี้แล้วก็ รันเลขไปเรื่อยนะครับ ยี่สิบใช่ไหมผมก็จะรันไป รันไปให้มันเติมชุดข้อมูลเอง นะครับ โอเคจำนวนสี่สิบตัว ผมก็จะแก้นะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นคงเหลือมันยังเหลือสี่สิบตัวอยู่แปลว่ายังไม่ ทำการเปิด ผมจะเบิกคนแรกนะครับเป็น เบิกไป ห้าตัว คนที่สองเบิกไปสิบตัว คนที่สามเบิกไปห้าตัวคนที่สี่เบิกไปหกตัวคนที่ห้าเบิกไปสิบตัว ครับผลปรากฏว่ามันยังเหลืออยู่สี่ตัว นะครับเราสามารถที่จะใส่ไปได้อ่ะเอาเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ติดลบนะครับสี่ตัว ถ้าเป็นแบบนี้ครับยอดคงเหลือสุดท้ายนี่มันขีดละก็คือหมดนะครับ หมดนะครับ หมดนะครับค่านี้ก็สี่สิบเหมือนกันค่านี้ก็สี่สิบนะครับมันจะ เบิกไปหมดนะครับอย่างเช่นคนแรกนะครับเบิกไปสี่ตัว สิบตัว ห้าตัวหกตัวสิบตัวหรือจะเอาเท่ากันก็ได้นะครับ แต่จะต้อง ยอดทุกอย่างจะต้องหมดนะครับ เพื่อจะเคลียร์ไปให้ คุณครูที่เบิกไปตามความเป็นจริงนะครับเช่นคุณครูคนแรกเบิกไปห้าตัว เบิกไปกี่ตัวอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ใส่ปรับเปลี่ยนตัวเลขได้เลยครับ อย่างเช่นอ๋อมันผิดนะครับคนนี้อยากเบิกสิบตัว คนนี้ห้าตัวอย่างเงี้ยนะครับก็จำนวนเดียวกัน นะครับทีนี้สิ่งที่ อ่าอันนี้คือเสร็จนะครับ เสร็จนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปทำการปริ้นนะครับปริ้นใบเบิกนะครับใบเบิก อ่าไปที่ใบเบิก พี หนึ่ง นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ใบเบิก พี หนึ่ง วันที่ถูกต้องนะครับ อ่าตัวนี้ชื่อถูกต้องคนนี้เบิกไปนะวันที่นี้ นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการ นะครับ อันนี้ก็คือเลขเดิมนะ เลขเดิมผมผมก็จะลบไล่ลบออกก่อน อ่าพวกนี้เราจะไม่เบิกนะครับอ่าเลขเดิม เพราะว่าปกติจะเซตเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ ก็จะลบทุกรายการก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อจะไม่ให้เลขมันค้างนะครับ ตัวนี้ไม่มีรายการนะครับถ้าขีดล่างแบบนี้ แปลว่าไม่มีรายการ เพราะฉะนั้นแล้ว เลขพวกนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เราก็จะไล่ ทั้งทั้งหมดไล่เคลียร์ออกทั้งยี่สิบสี่รายการ อ่าแต่จริงๆแล้วเราควรจะทำเป็นศูนย์ไว้นะครับ เพื่อจะง่าย ต่อการเติมแล้วก็ต่อการที่จะทำ อ่าโอเคหมดแล้วนะครับ จะมาดูครับ หน้าเบิกครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีเลขอะไรเลยนะครับ หน้าเบิก โอเค ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้ว เบิกคนที่สอง เห็นไหมครับ ก็ห้าเบิกได้ห้านะครับ คนที่สามได้ห้าคนที่สี่ เบิกหกได้หกนะครับ คนที่ห้าเบิกสิบได้สิบนะครับ คนที่หกนะก็จะหมดนะครับ จากนั้นเราก็สาสามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับ ไปที่หน้าที่หนึ่งนะครับ กดปริ้นเหมือนปกติเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ปริ้นได้เลยนะครับปริ้นแล้วก็ให้ กับคนที่เบิกเซ็นนะครับ แค่นั้นเราเก็บไว้ในเอกสารนะครับ นี่ก็จะเป็นการบริหารจัดการ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในหนึ่งอัน แล้วก็เซฟครับ บันทึกไว้ปิดออกได้เลยครับ ถ้าปริ้นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดออกเลย จากนั้นครับ ต่อไปครับเราก็ทำการคัดลอกครับ เราก็วางอีกครับทำเป็น สี่เมื่อกี้สี่นะครับ เมื่อกี้สี่เราก็จะทำเป็น ห้านะครับห้าทับหกนะครับ ซื้อรายการต่อไป ทับหกหก หกหกนะครับ เออโอเคปึ๊บ เดี๋ยวลบสำเนาออก ตรงนี้เราก็จะทำแก้ไขตรงห้าต่อไปนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้น นะครับ ท่านไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถที่จะ ทักมา ถามใน inbox ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ของเวอร์ชัน Pro นะครับ แต่เราเบิกอ่าโอเคครับ มามาหน้านี้ก่อน หน้าแรกนะครับ ถ้าเราเบิกเต็ม เบิกเคลียร์นะครับ สถานะบัญชีก็จะเกิดเป็นสถานะเสร็จสิ้น นะครับ ซึ่ง อ่านี่ก็จะโชว์ว่าทั้งหมดรายการเยอะสุดเท่าไหร่ นะทั้งหมด มีกี่ชิ้นนะครับ กี่ชิ้น แล้วคงเหลือกี่ชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ inbox มา อขอซื้อได้นะครับในราคา สามร้อย บาทนะครับ ซึ่งสามารถอัปเดตได้ตลอด ไอ ดี ของแท้ฟรีนะครับ แล้วก็อัปเดตได้ฟรีทั้งปีครับ ขอบคุณมากครับ